เอ่อสอดอกันนะฮะก็สวัสดีกันด้วยนะฮะกับ เอ่อก็เป็นเกม Metal Slug นะฮะสามนะฮะเป็น ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันแหละเกมในตำนานนะฮะ วันนี้เราจะมาลุยเดี่ยวฮะ นะฮะก็ผมลองเล่นไปแล้วแหละ mission mode อ่ะเนี่ยตอนแรกผมลองเล่นไปแล้ว mission แรกนะฮะ แต่ เราจะเล่นไปละทีละ mission นะฮะก็เราจะเริ่มเล่นแต่ mission แรกนะฮะจนถึง mission ห้าก็ตรงนี้มีห้า part นะฮะ โอเค โอเคกดไปเลยนะฮะเราจะเล่นกัน one player นะฮะ คนเดียวเฟี้ยวกว่าเยอะนะฮะรู้สึกว่าเสียงจะดังไปไหม ขอเล่นไปตรงนี้แล้วกันแป๊บนึงขอ ลดเสียงลงหน่อยนะฮะ โอเคเสียงน่าจะเบาลงแล้วนะฮะโอเค ก็คนมีตัวไหนที่ต้องใช้มั่ง โอเค ตัวนี้อ่ะ มีหมอบนะฮะใช่ป่าวะมันเรียกว่าหมอบแล้วตรงนี้ โอเคนี่กดกดยิงก็ spacebar นะฮะกด control ปาระเบิด กด shift กระโดดนะฮะโอเคไป หายิงมันรัวไปแล้วตรงนี้ อย่า ไม่ต้องกลัวตายนะตรงนี้ยิงแค่ยิงไปเรื่อยๆมันก็ตายเองนะโอเค ชอบนะฮะโอเคได้ปืนมาแล้วฮะ อ่าอ่า ก็ mission แรกมันไม่ได้ยากอะไรนะฮะ อีกแค่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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  โอเคมันจะให้ปืนมาให้ตรงนี้ มั้งฮะ แต่ผมว่านะฮะ ขึ้นข้างบนดีกว่าทางล่างผมไม่ชอบ มันเป็นน้ำขี้เกียจ อ้าวไอ้สัตว์ โดนลงไปตายนะฮะ เหี้ยจริงๆ ชอบกระโดดหลบอย่างเท่โอ๊ยไม่เท่ละ ไม่ตายว่ะ โอเคไปเรียบร้อยละ อ่าแล้วก็พวกนี้ฮะนี่คือสาเหตุที่ขึ้นบนไปเจออย่างนี้นะฮะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก นะฮะ กดกระโดดไปด้วยนะฮะแล้วก็กด ชิปมันก็ยิงให้นะฮะ อ่ะไปดูกันเลยนะฮะตรงนี้เป็นสิ่งที่กูเกลียดที่สุดนะฮะ ตอนแรกเล่นไม่เป็นตรงนี้ ตอนนี้เล่นเป็นละ เออเอาดีเอาดีโอ้กากว่าอะไรวะ จะขึ้นตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมว่าลงล่างดีกว่า เท่กว่าเยอะฮะ ก็ชอบยิงแม่งอ้าวไอ้สัตว์อะไรวะ เครดิตทำไมมึงเอ้า งงดิ โอเคครับ ก่อนถ้าเราเล่นตัว แดงฮะ รอมันระเบิดฮะเราไปเก็บปืน แล้วก็ยิงฮะแถวนี้ อ่า แล้วต่อไปมันก็จะมีปลาปริญญาฮะ <laughs> รู้ไม่หมดละ วางไปเลยฮะผมไม่ไหวจริงๆ นะฮะ ทำไมมันอ้วนผมก็ไม่รู้นะ ครับสวัสดีครับ นี่จะยิงรัวฮะยิงรัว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  ว้าว แซ่บยิงนะฮะ โอเค อ่ะถ้าจะไม่ผิดตรงนี้แหละ เออเดี๋ยวดิ ไม่ว่า อ่าฮะ เร็วไปไหมวะเนี่ยแต่ตรงนี้ก็ เดี๋ยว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  โอ้ไม่เป็นไร อุ้ยหายแม่ตกใจ ทีนี้เรายังไม่จำเป็นนะเราใช้แต่ปืนนี้ก็โอเคแล้วแต่ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกกันนะ ผมเล่นไม่เป็นผมก็เลย ได้แต่ <laughs> ได้แต่ทำอะไรอ่ะ ได้แต่ตายไปตลอดนะฮะ โอเคเราก็จบตาแรกไปได้ด้วยดีนะฮะผมว่า ต่อกัน part สองเลยดีกว่านะมันเร็วเกินไป part สองก็เอ้ย หรือว่าค่อยทำดีวะ ถ้าทำทำสักตาก่อนก็ไม่เป็นไรนะ part สองนี่ซอมบี้ชัวร์ๆ อย่า ภาคสองผมเล่นได้ถึงตรงนี้แล้วฮะแล้วก็เลิกเล่นไปเพราะว่า ขี้เกียจ นะฮะเครียดจริงๆกลายเป็นซอมบี้เฉยเบย โอ้ยอย่างเทพ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้อะเพิ่งรู้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเฮ้ย ยิงรัวๆดิยิงรัวๆโอ้ยเพิ่งดีอย่าเพิ่ง นะฮะเหี้ยจริงๆเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ ไอ้ อย่างเทพ เทพชิด อ้าวตีไม่ได้นึกว่าใคร เย่แม่งโคตรเทพอ่ะ เออ ยอมเล่นตัวนี้กูก็ได้เดี๋ยวเพิ่งดิ โอ้อย่างเทพแน่ แต่เดินช้าไปนิดนะฮะ อ๋อตรงนี้ต้องไปได้ ไปได้นะฮะ ได้บอม วาย โอ้ แน่อะไรวะ สับมันสับมันสับมัน ผมว่ายอมเป็นซอมบี้ก็ได้นะ สับสับมัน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  สับมันสับมันเออ อะไรตรงนี้อะไรเราต้องเปิดให้แน่ก่อนนะ เอาปืนมาดิ ได้มึงเดี๋ยวมึงเจอมึงเจอ ว้าวนะฮะ เจอมาเยอะ พวกมึงก็ อ้าวเอาตีได้ตีได้ ปวดหัวเลยนะฮะเจออย่างนี้ก็เล่นไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะเนี่ย โอเคงั้นไปผู้หญิงกันดีกว่า บุกไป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  นี่ผมผมจะไม่โง่มาเลยนะ ปะโถเลยไหม โอ้ย ปวดหัวเลยนะฮะเล่นเกมนี้ก็ อะไรเนี่ยอะไรอะไร เล่นยากนะเนี่ยผมพูดตรงๆและเล่นคนเดียวด้วยโอ้โหไม่มีเพื่อนเล่นนะ โอ้ไม่กากว่ะอะไรวะ อุ้ยไม่น่า โอ้ย ไม่ใช่พอ นี่ฮะเราได้ปืน X นะฮะ มาอย่างนี้ว่าอ่ะ โอ้โหปวดหัวเลยนะฮะ เอามันเดินชนลูกศูนย์อีก เอาแล้วทำไมกลายเป็นนี้วะ เอาอืมงง งง เอ๋ยจบ mission สองนี่นาน นานเลยอ่ะ อ่ะต่อไปฮะตัวนี้แหละ เขาเป็นสายเว้นผมชอบ โอเคโอ้ ยอดเยี่ยม ใช้แม่งโคตรเปลืองอ้าว อ้าวนั่นตะกี้เป็นระเบิดทหารนะฮะ โอ้อย่างเท่ โอ้ชิบกระโดด โอ้ยชิบหายเลยนะฮะ โอ้ยชิบหายนะกดรัวๆไปหน่อย กดชิปรัวๆติดเลย โอเคบุกไปอย่าได้ถอยอย่าได้ถอยอย่าได้ถอยนะ เราเป็นคนเทพอยู่แล้วฮะเกมทุกเกมเราเล่นได้นะฮะแต่ก็ตายเยอะชิบหายเลย ยิงแม่งอะไรวะ ปวดหัวเลยนะฮะ แต่ก็โอเคเป็นซอมบี้เดินขาลากก็นิดเดียวไม่เป็นไรทนได้นะฮะ เล่นเร็วเยอะ ที่ไม่งั้นพ่นอะไรวะ เลือดเหรอหรือว่าไฟแม่งถ้าเป็นเลือดนี่มันน่าตายตั้งแต่พ่นไปครั้งแรกแล้วนะ โอ้ยจะยอมเก็บดีไหมยอมเก็บดีไหมเรา เราต้องเก็บอ่ะ โอ้โหนะฮะ คือแม่งมันไม่ให้เก็บเว้ย อย่าให้ผมโกงโธ่ไม่ง ว่าแม่งยิงว่าแม่งยิง มันฆ่ายากว่ะเฮ้ย แล้วเราไม่ปืนนี้ด้วยนะ ยอมตายฮะผมยอมตาย ต้องการปืนอีกปืนนึง ต้องยอมตายไปเลย อะไรเนี่ย ปวดหัวเลยนะฮะอย่างน้อยก็ให้บอม ถูกมันซะหน่อยเถอะ เฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมไม่รอดแน่เลย โอ้โอกาสรอดก็เยอะนะตอนนี้ ไม่น่ารอดว่ะ <laughs> ไม่น่ารอดแล้ว โอ้รอดมาได้ยังไง ไม่ใช่บอสนี่หว่า กลัว เหี้ย มันข้ามไม่ได้หรอ เอ้า ไม่ข้ามไม่ได้ผมก็ข้ามไม่เป็น มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหรอเนี่ย ปวดหัวเลยนะฮะ ส่งรัวมาอะไรวะ กูผมเล่นไม่เทพก็ยังจะส่งอยู่ได้เลยนะฮะ มึงมาให้ตอนกูตายนะฮะเยี่ยมจริงๆเลย โน้ยหลบไม่ทัน อืมอะไรวะ โอ้กูตายนะฮะ อืมเชี่ยยิ่งตายเลยนะฮะ เอา นะฮะก็ mission สองจบไปผมว่า ไม่น่ารอดนะฮะ มันคือตายแบบโคตรรัวๆนะ นะฮะความเทพความเทพฮะ อืมแล้วก็หลบอย่างนี้ฮะ อ่าหลบไม่ได้ <laughs> ไม่ไม่ได้ดิ ไม่ได้ไม่ได้ดิ เชียดเป็ด ผ่านแล้วโว้ย โอ้อะไรวะนะฮะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยว part สองก็มาต่อกันเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้านะขอบคุณครับขอบคุณแล้วฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ